ที่ดีรัฐบาลที่จะสามารถช่วยเหลือประชาชนได้คือรัฐบาลที่มีเสถียรภาพนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเสถียรภาพสำคัญ แล้วการที่รัฐบาลของพรรคเพื่อไทยเองเนี่ย ไม่ได้เชิญพรรคพลังประชารัฐมาร่วมในแกนนำรัฐบาล เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่จะแก้ไขกฎหมายต่างๆจะต้องมีเสียง มากพอเพราะถ้ามากพอหรือแค่เกินกึ่งหนึ่งมาไม่มากเนี่ยมันจะทำให้การแก้กฎหมายที่ผลักดันในการช่วยเหลือประชาชนมันสะดุดได้ นะคะแล้ววันนี้เองเนี่ย ฝ่ายบริหารของพรรคประชาธิปัตย์ ก็ไม่ได้เหมือนกับหลายทศวรรษที่ผ่านมานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราร่วมรัฐบาลกันไม่ได้แปลว่า เพื่อไทย ยอมรับ การกระทำของผู้บริหารประชาธิปัตย์ในอดีต นะคะวันนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไปเยอะมากแล้วเราต้องการรัฐบาลที่มีเสถียรภาพ เพราะฉะนั้นนี่คือ ปัจจัยหลักที่ทำให้รัฐบาลมีเสถียรภาพก็คือพรรคการเมืองของประชาธิปัตย์มีเสียงที่มากพอนะคะเพื่อจะผลักดันกฎหมายเพื่อประชาชนต่อไปในอนาคตอันนี้ก็คือสิ่งสำคัญ
อย่างคนเสื้อแดงเองค่ะเขาไม่ค่อยเห็นด้วยใช่ค่ะ
คนเสื้อแดง
คนเสื้อแดงเองก็ไม่ค่อยเห็นด้วยกับการที่จะเพื่อไทยไปร่วมงานกับรัฐบาลกับประชาธิปัตย์เพราะเหตุการณ์ที่ผ่านมา
อย่างที่บอกเลยค่ะ อย่างที่บอกเลยค่ะ เพื่อไทยมีเป้าหมาย อย่างชัดเจนว่าจะต้องแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนให้ได้ นโยบายหลายนโยบายต้องทำให้สำเร็จนะคะอันนี้คือความตั้งใจและเราเป็นพรรคที่ทำนโยบายสำเร็จมาเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ย ใน process ของการเมือง มันก็คือเรื่องหนึ่งที่เราจะต้องบอกแล้วว่าเราต้องทำให้รัฐบาลมีเสถียรภาพให้ได้ นะคะผ่านมาแล้วหลายปีมากๆ10ปี20ปีคณะผู้บริหารก็เปลี่ยนไปใครๆก็เปลี่ยนไปชื่อยังอาจจะเป็นพรรคประชาธิปัตย์เหมือนเดิมแต่หลายๆอย่างในนั้นก็เปลี่ยนไปมากนะคะแล้วคิดว่าเราต้องเดินหน้าต่อแล้วค่ะวันนี้ถ้าเราจะยัง มีความ อะไรกันเรื่องการเมืองต่อไปเนี่ยมันก็เป็นการที่จะ ถ่วงรั้งประเทศเอาไว้นะคะแล้วการไม่ว่าจะเป็นฟ้องร้องต่างๆหรืออะไรต่างๆที่เป็นเรื่องเล็กๆมากมายมันไม่ได้จำเป็นสำหรับการบริหารประเทศ
เมื่
ค่ะ
อสักครู่คุณอิงก็ชี้ตัวเองว่าเป็นเสื้อแดงเหมือนกันอยากจะบอกอะไรกับคนเสื้อแดงจริงๆนะตอนนี้ที่แบบยังเห็นต่างอะค่ะ
ในนี้นะคะอิงขอพูดในตัวแทนของนายกรัฐมนตรีนะคะที่อิงสัญญาไว้ว่าอิงจะเป็นนายกรัฐมนตรีของคนไทยทุกคน อันนี้คือสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย อิงมาอยู่ตรงนี้แล้วอิงต้องทำหน้าที่เพื่อประชาชนทุกคนอิงเข้าใจความรู้สึกของเสื้อแดงดี เสื้อแดงจะพูดไม่ได้เลยว่าอิงไม่เข้าใจ นะคะอิงเข้าใจ